สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำแหวนหลวงพ่อโสธรมาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ แหวนหลวงพ่อโสธร ได้มีการจัดทำด้วยกันหลายรุ่นนะครับ หลายแบบหลายพิมพ์ แต่วันนี้ที่ผมนำมาเป็นแหวนที่ มีปัญหานะครับ หรือมีการทำเลียนแบบการทำเสริมขึ้นมานะครับ จากที่เพื่อนๆเคยเอาแหวนหลวงพ่อโสธร รุ่นนี้นะครับมาให้ผมดูหลายหลายคนหลายๆวงนะครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นของทำเสริมเลียนแบบขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมเลยได้นำแหวนรุ่นนี้ มาให้เพื่อนๆได้ดูและ มาสังเกตนะครับ ถึงจุดตำหนิในการสังเกต ของแหวนรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าแหวนหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้นะครับ เราจะดูและสังเกตกันได้อย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอท้องตลาดจะได้แยกแยะออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราดูกันไม่กี่จุดนะครับ ก็สามารถจะแยกแยะแหวนแท้ ได้หรือแหวนที่ทำเสริมขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปท้องตลาดหรือไปสถานที่ใดๆนะครับ ถ้าเจอแหวนหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอาร์มนะครับ ลงยานะครับ แหวนรุ่นนี้นะครับ จะมีการจัดสร้าง นะครับ มีทั้งเนื้อทองคำนะครับ ลงยานะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปอาร์ม และก็เนื้อเงินนะครับ ลงยาเป็นรูปอาร์มนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับ วงนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นรูปอาร์มนะครับ ลงยาแต่ชุบกระไหล่ทองนะครับ วงนี้ถ้าเพื่อนๆไปเจอของใหม่นะครับ ของใหม่จริงๆนะครับ ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ คิดว่าเป็นเนื้อทองคำเลยนะครับ วงนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นนะครับ แต่วงนี้ได้ผ่านการใช้งานนะครับ จึงได้สึกและได้เห็นเนื้อแท้ของวงแหวนนะครับ เพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับ แหวนรุ่นนี้ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ รูปอาร์มนะครับ รูปอาร์มนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปอาร์มเห็นไหมครับ จะมีลักษณะที่เล็กนะครับ ถ้า แหวนที่ทำเสริมขึ้นมานะครับ หรือเลียนแบบนะครับ อาร์มนี้จะมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ แหวนแท้นะครับวงแท้ที่ออกจากทางวัดนะครับจะมีอาร์มที่มีลักษณะที่ใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆมองนะครับ แหวนที่ทำเสริมขึ้นมานะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับและรูปอาร์มจะเล็กนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับอันนี้จุดสังเกตนะครับแล้วก็ให้สังเกตนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสีลงยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับถ้าเป็นสีแดง จะต้องเป็นสีลงยาสีแดงที่มีแสงสว่างนะครับไม่ทึบนะครับจะเป็นเหมือนแดงเลือดนกแบบนี้นะครับแดงใสๆแดงมีแสงสว่างเห็นไหมครับเพื่อนๆให้สังเกตนะครับ ถ้า ที่ผมเจอนะครับที่เพื่อนๆเอามาให้ผมดูมันจะเป็นสีลงยานะครับ เป็นรูปอาร์มเหมือนกันนะครับแต่จะมีการลงยาตรงนี้นะครับสีมันจะออกแดงดำๆนะครับแดงทึบๆไม่สว่างสดใสแบบนี้นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะลงยาสีอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงหรือสีเหลืองก็แล้วแต่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตแล้วกันนะครับ แหวนของแท้ที่ออกจากทางวัดจะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะการลงยาจะสดใสทั้งหมดนะครับไม่ว่ารุ่นไหนนะครับที่จะเจอนะครับเพราะว่ามีการผสมการสีลงยาจะมีสูตรพิเศษเฉพาะของทางวัดนะครับที่ก็ทำนะครับจะแยกแยะ จากท้องตลาดได้นะครับให้เพื่อนๆดูและสังเกตนะครับ แล้วก็ให้มองนะครับด้านใน สีลงยาเห็นไหมครับ ที่ลงยาตรงนี้นะครับ จะมีเปลวเหมือนรัศมีเห็นไหมครับจะมีเป็นเส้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 นใสๆเราจะมองเห็นนะครับอันนี้เหมือนกับรัศมีนะครับเป็นขีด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 อันนี้ให้สังเกตนะครับ มีความสำคัญนะครับถ้าเป็นพระที่ทำเสริมขึ้นมาหรือ ไม่ได้ออกจากทางวัดนะครับ จะไม่มีเปลวรัศมีแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงเนี้ย ถ้าส่องดูนะครับจะเป็นวาวๆเป็นเส้นเส้นเส้นให้เห็นนะครับอันนี้จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ และให้ดูองค์พระนะครับ องค์พระหลวงพ่อโสธรนะครับ แหวนที่ออกจากทางวัดหรือของแท้นะครับจะมีหน้าตานะครับมี ตามีจมูกมีปากนะครับเส้นสายลายเส้น ขององค์พระนะครับจะสวยงามนะครับพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ เม็ดพระศกจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับเรียงให้เห็นสวยงามนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับจุดสังเกต นะครับ ที่เราจะสังเกตนะครับ ด้านหน้านะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเราตั้งแหวนขึ้นนะครับก็มี อาร์มจะต้องใหญ่นะครับ ลักษณะของรูปอาร์มนะครับค่อนข้างจะใหญ่ไม่เล็กนะครับ แล้วก็การลงยานะครับจะเป็นสีที่สดใสนะครับมองเห็นได้ชัดจะมีแสงสว่างไม่มืดทึบนะครับและเส้นสายลายเส้นขององค์พระนะครับ ทุกจุดนะครับจะมีความคมชัดชัดเจนนะครับเม็ดพระศพก็จะเป็นเม็ดเม็ดมีหน้ามีตานะครับไม่เบลอนะครับพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็มามองด้านข้างแหวนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตเส้นสาย ของยันนะครับ ลายเส้นของยันเห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีความคมชัดนะครับ ลายเส้นของยันนะครับจะมีความคมชัด มองเห็นได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมครับให้สังเกตให้ดีนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับจะออกลักษณะนี้นะครับ ไม่ลึก ไม่ลึกเกินไปไม่ตื้นเกินไปนะครับแต่มีความคมชัดนะครับให้สังเกตนะครับเส้นสายเส้นของลายยันนะครับไม่ว่าด้านไหนนะครับทั้งสองด้านเห็นไหมครับ ไม่ลึกมากไม่ตื้นมากนะครับแต่จะมีความคมชัดนะครับ แล้วตะเข็บตรงนี้นะครับให้เพื่อนให้ดูนะครับ ตะเข็บของรอยอาร์มรอยต่อตรงนี้นะครับที่ ของที่ทำเสริมเลียนแบบขึ้นมาตรงนี้ รูปตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นวิ่งเสริมเป็นเป็นเส้น หนาๆขึ้นไปนะครับเหมือนกับเป็นรอยต่อนะครับให้สังเกตนะครับแต่ถ้าเป็นของที่แท้ที่ออกจากวัดนะครับจะมีลักษณะนี้นะครับ กลมกลืนกันไปนะครับ เส้นยันนะครับชัดเจน ให้สังเกตนะครับ และมานะครับด้านข้างนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต ด้านข้างของแหวนนะครับ จะมองยากนิดนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพอสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับและต่อมานะครับ จะมีคำว่า วัดโสธรนะครับ วัดโสธรมาแค่นี้นะครับแค่รอยต่อตรงนี้นะครับ สำหรับซีกนี้นะครับซีกของแหวนด้านนี้นะครับแล้วก็ให้เราพลิกมานะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าวลารามนะครับวลารามเห็นไหมครับ ด้านด้านตรงนี้นะครับเขียนว่าวัด โสธรวรารามนะครับ และจะต่อมานะครับ จะ เขียนว่าฉะเชิงเทราเห็นไหมครับให้สังเกตนะครับฉะเชิงเทราให้เพื่อนๆสังเกตตัวฟอนต์ของตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์ของตัวหนังสือมีความสำคัญนะครับ ให้จำฟอนต์ตัวหนังสือให้ดีนะครับเพื่อนๆอันนี้จะบ่งบอกถึง พระแท้ได้นะครับถ้าที่ทำเสริมเลียนแบบมานะครับฟอนต์ตัวหนังสือเขาไม่เป็นแบบนี้นะครับ ฟอนต์ของตัวหนังสือจะมีความคมชัดนะครับและก็มี ความเสมอกันนะครับ ไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะครับแต่มีความคมชัด นะครับให้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมครับรอยยันตรงนี้ เห็นไหมครับ รอยยันตรงนี้ จะไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปตัวหนังสือก็ไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะครับพอประมาณนะครับให้เพื่อนเพื่อนสังเกตนะครับคือสองจุดนี้จะ เหมือนกับไล่เลี่ยกันนะครับถ้าของที่ทำเสริมเลียนแบบมาเขาจะมี ลักษณะการสูงต่ำที่ไม่กลมกลืนกันนะครับให้สังเกตนะครับ ถ้ามีความ ตรงนี้ต่ำเยอะนะครับตรงนี้ต่ำน้อยตรงนี้มันจะไม่ใช่นะครับเพื่อนๆแต่ให้เราสังเกตแหวนรุ่นนี้ให้ดีนะครับ จะมีความกลมกลืนการสูงต่ำค่อนข้างจะเสมอกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตหลักๆนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแล้วก็เส้น เส้นลายยันนะครับ เห็นไหมครับ จะสวยงามนะครับ นี่ด้านบนนะครับ จะออกลักษณะนี้นะครับ แล้วจะมีเส้นแบ่งนะครับทำเหมือนสองชั้นนะครับเหมือน เห็นไหมครับเส้นตรงนี้ จะมีแบ่งนะครับ ทำรอยเหมือนรอยต่อนะครับ อ้อมมานี่นะครับตรงนี้จะเป็นนูนนะครับเป็นเส้นนูนๆขึ้นนะครับรอบ รอบหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีรอยต่ออันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับถ้าที่ทำเสริมเลียนแบบมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีก่อนแล้วกันนะครับไอ้เส้นสายลายเส้นนะครับ จุดสังเกตนะครับ องค์พระเห็นไหมครับสวยงามนะครับ ด้านล่างของแหวนนะครับจะมีรอยต่อที่คมชัดนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเนียนนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นเป็นร่องนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใต้ท้องแหวนจะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับออกแบบนี้นะครับจะเนียนนะครับ ให้สังเกตนะครับพื้นผิวของใต้ท้องแหวนนะครับจะเรียบนะครับ จะเรียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพูดง่ายๆนะครับจะไม่ขรุขระขรุขระนะครับ จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นท้องที่เรียบๆนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญนะครับแหวนรุ่นนี้จะมีโค้ดตอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ นี่อยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับอาจจะมองยากนะครับ นี่เห็นไหมครับ โค้ดนะครับจะเป็นโค้ดตอกนะครับที่มีลักษณะที่คมชัดนะครับตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ มุมนี้นะครับ การตอกโค้ดให้เพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าพลิกดูแล้วไม่มีโค้ดนะนะครับหรือว่าโค้ดไม่คมชัดนะครับก็ให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ ถึงลักษณะหรือจุดที่ผมอธิบายเบื้องต้นนะครับในการสังเกตแหวนรุ่นนี้นะครับก็เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แหวนรุ่นนี้ก็จะมีจุดสังเกตประมาณนี้นะครับ แหวนหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นแหวนที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เจอที่ไหนก็ลองไปพิจารณานะครับ เอาข้อมูล ที่มีประโยชน์ตรงนี้นะครับไปเปรียบเทียบและก็พิจารณาในการตัดสินใจ แยกแยะแหวนของ แท้ของทำเสริมเลียนแบบกันได้นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ผมต้องขอสวัสดีครับ